ตื่นเช้านะครับ เราตื่นแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ เราจะพาไป เราจะนั่งรถไฟนะครับ นั่งรถไฟ one day trip นะครับ ไปกับหัวหินนะครับ ไปดูหอยดูหินที่หัวหินนะครับ เราก็มาถึงหัวลำโพงแล้วนะครับ แล้ว เราไปดูกันนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ที่หัวลำโพง แพลตฟอร์มนะครับรถไฟขบวนที่เราจะไปนะหัวหินนะคือขบวนนี้นะครับ มันจะเป็นขบวนที่จะไปน้ำตกด้วยนะครับ ก็จะไปแยกกันที่นครปฐมนะ แล้วเราจะไปหัวหินกันนะครับวันนี้ ไปเที่ยว one day trip นะครับ เช้าเย็นกลับนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกัน เอาเลยนี่ ก่อนจะไปเราก็มาเพิ่มความสดชื่นที่เซเว่นอีเลฟเว่นก่อนนะครับ เจอกันที่หัวหินครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก 20 นาทีนะครับ รถไฟจะออก จากหัวลำโพงไปสวนสนประดิพัทธ์หรือว่าหัวหินนะ 6:30 รถที่จะพาเราไปหัวหินนะครับคือขบวนนี้นะครับ เราอยู่โบกี้ เราอยู่นะครับโบกี้หมายเลข 5หมายเลข 5คือขบวนที่จะพาเราไปที่หัวหินเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราขึ้นรถไฟกันนะครับ เราขึ้นมาขบวนรถไฟแล้วนะครับ เราได้ที่นั่ง หมายเลขที่ 22ริมทางเดินไม่ได้ริมหน้าต่างนะครับ จองมาไม่ทัน เหมือนบรรยากาศตอนเป็นเด็กเลยนะครับขึ้นมา กรุงเทพนะครับ ก็จะนั่งรถไฟ ชั้น 3วันนี้เราก็จะนั่งรถไฟชั้น 3ดีมาก
ครับขบวนรถของเราจะมีเดินวันเสาร์วันอาทิตย์ และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ยกเว้นช่วงเทศกาลปีใหม่ หรือว่าสงกรานต์นะครับ ก็จะไม่มีนะครับ
กำลังเคลื่อนออกจากสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ
มีอีกไหม
สถานีต่อไปน่าจะเป็นบางซื่อนะครับนางบางซื่อ
นั้นสองคนนั้นมานี่ครับที่มากับพี่มานั่งนี่
กำลังไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้บรรยากาศ
สี่คนแล้วเหรอเพราะว่านู้นเต็มแล้วเหรอ นะ
อันนี้บรรยากาศนะครับ ภายในรถไฟ
ไม่และทีนี้พอเข้ามากันสี่คนเขาก็อยากจะนั่งเป็นกลุ่ม
รู้สึก
ก็ให้เข้ามาแยกสองคนมันก็ไม่เท่าไหร่ มันก็ไม่ได้
รู้สึกว่าจะ
ก็ไม่ได้จัดอย่างนั้น
เรื่องที่นั่งนะครับกำลังมี
จัดตามที่จริงเลยนั่งด้วยกัน
ภายในบริเวณโบกี้รถไฟนะครับ ก็จะ ตอนนี้อาจจะ ยุ่งยาก ไม่ใช่ยุ่งยากหรอกวุ่นวายนิดนึงนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> คนเยอะคนเยอะ
เลขที่เท่าไหร่บ้าง
ที่นั่ง
15 16 17
มัน
น้องเข้ามากี่คน
อะไรกันยังไงสลับกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ทางนี้ 3
เขากำลังจัดกันอยู่นะครับจัดกันอยู่
ที่ต้องเอาด้านใดด้านหนึ่งแล้วครับ
ทุกท่านนะครับอยู่ที่นั่นประมาณ 40 ถึง 45 นาทีนะครับก็เพื่อให้ท่านไปหารับประทานอาหารเช้านะครับไปเดินเที่ยวชมตลาดซื้อของฝากหรือบางท่านจะไปนมัสการหลวงพ่อปฐมเจดีย์นะครับ ก็คงไม่ต้องไปถึง3ที่ที่แนะนำนะครับ ตกรถนะครับนะตกรถได้นะครับนะครับเพราะว่าสถานีนครปฐมเขาย้ายไปที่ใหม่นะเขาไม่ได้จอดที่เดิมนะครับเราจะไปจอดอยู่สถานีใหม่นะครับจะเลยสถานีเก่าไปอีกประมาณเกือบ200 เมตรที่นั่นจะเป็นชานชาลายกสูงนะครับนะเดี๋ยวให้ท่านไปลงประตูนู้นนะครับ ถ้าท่านที่ลงไม่สะดวกนะครับก้าวขาไม่สะดวกเดี๋ยวผมจะเปิดทางเดินประตูทางสูงให้ด้านนู้นนะครับนะแต่ท่านที่ลงสะดวกก้าวขาคล่องตัวก็ลงด้านนี้ก็ได้นะครับแต่ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าที่นั่นเป็นชานชาลายกสูง ถ้าเป็นด้านนู้นถ้าเป็นประตูนู้นจะมีทางปูลงไปนะครับแต่ด้านนี้จะไม่มีนะครับถ้าท่านสะดวกด้านโน้นก็ใช้ด้านโน้นนะครับนะท่านที่คล่องตัวก้าวขาคล่องตัวก็ลงด้านนี้นะครับนะครับอันนี้แนะนำกันไปก่อนนะครับถึงนครปฐมตามเวลาเขาจะถึงประมาณ11 ประมาณ 7:45 นาทีวันนี้ก็คงจะช้านิดหน่อยนะครับนะก็ยังไม่แน่ว่ารถเขาจะประกาศออกได้เวลาใดนะครับเมื่อท่านลงจากขบวนรถนะครับที่นครปฐมก็อย่าลืมฟังประกาศจากทางสถานีเขาด้วยแล้วกันนะครับว่าขบวนรถของเราจะออกได้เวลาใดเขาจะประกาศย้ำบอกประมาณ 3-4 รอบแล้วก็ขอให้ท่านมาตรงตามเวลาที่เขาประกาศไปด้วยมิฉะนั้นแล้วท่านอาจจะได้เที่ยวนครปฐมทั้งวัน <laughs> นะครับกว่าพวกเราจะกลับมารับตอนเย็นนู่นนะทุ่มครึ่งนะครับนะประมาณทุ่มครึ่งนะเราจะถึงนครปฐมสิ่งของสัมภาระนะครับอันไหนที่ไม่จำเป็น ไม่ต้องนำลงไปนะครับเอาไว้บนรถได้เลยนะครับไว้บนรถนะครับไม่ต้องนำลงไปนะครับนะผมคงจะไม่ลงด้วยหรอกนะครับผมคงจะดูเฝ้าของนี่แหละเพราะว่าวันนี้เป็นรถเปิดนะครับเป็นรถเปิดปกติถ้ารถดีสลางเป็นรถปิดผมก็จะลงไปเหมือนกันนะครับแต่วันนี้คงจะไม่ได้ลงไปนะครับนะรถเขาส่งพวกท่านเสร็จเขาจะไม่ได้จอดรอนะครับเขาจะเอารถไปเก็บอยู่ทางม.ศิลปากรนะครับโน่นแล้วได้เวลาแล้วก็จะถอยกลับลงมารับ นะครับนะท่านอยู่ทางท่านลงไปตรงไหนให้จำพิกัดของตัวเองให้แม่นนะครับที่นครปฐมนะครับไปทานข้าวกลับมาแล้วกลับมารอตรงจุดเดิมที่ท่านลงนะครับนะครับไม่ใช่ตอนลงอยู่หน้าตอนกลับมาไปรออยู่ท้ายนะก็ไม่ใช่นะครับนะต้องดูเสา หลังคาดูเอ้เราลงตรงนี้เดี๋ยวเรากลับมาก็กลับมารอตรงจุดเดิมนะครับนะครับท่านที่เกรงว่าจะไปทานข้าวไม่ทันเดี๋ยวทีมเราจะมีทีมงานรับสั่งข้าวให้ด้วยนะครับนะครับถ้าท่านเกรงว่าจะไปหาซื้อเองไม่ทัน เดี๋ยวรอสั่งกับทีมงานเขาได้นะครับ มีข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูแดง ไก่ย่างบางตาลนะครับนะท่านสั่งไว้แล้วท่านจะไปเดินไหว้พระจะไปเดินถ่ายรูป แล้วก็กลับมาทานข้าวบนรถได้เลยนะครับนะไม่ต้องไปหาทานเอง ไปทานเองนานนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ไปนั่งที่ร้านกว่าจะเขาจะมาเสิร์ฟนะครับนะกว่าจะทานกว่าจะได้ทานทานเสร็จเล็กวิ่งกลับมาที่รถนะจุกพอดีนะ ลงไปที่นครปฐมนะครับ อีกอย่างที่ลืมไม่ได้น้ำดื่มนะครับ อย่าลืมน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มสำรองขึ้นมาติดไม้ติดมือมาสักขวดละขวดนะครับ จะเป็นขวดเล็กขวดกลางก็ได้นะครับนะเพราะว่าตอนเช้านี่ผมจัดหาให้ไม่ทันนะครับพวกท่านต้องจัดหามาเองก่อน รถเราออกจากนครปฐมจะไม่ได้ไปแวะที่ไหนนะครับนะจะหยุดแถวๆราชบุรีเพชรบุรีแค่สถานีละ1 นาทีนะครับท่านไม่สามารถซื้ออะไรทันได้เลยนะน้ำดื่มอย่าลืมสำรองขึ้นมานะครับ เพราะว่าตามเวลาเราจะถึงสวนสน 11:05 น.นะครับถ้ารถช้า 11:30 น.ไม่มีน้ำดื่มนะครับนะก็อย่าสำรวจ
ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่นครปฐม เรามีเวลาอยู่ที่นครปฐมแค่ 45 นาทีนะครับ เราคงไม่ไป เข้าไปไหว้องค์พระปฐมเจดีย์เพราะว่า เนื่องจากเวลานะครับ เรามีแค่จำกัดนะครับ คงต้องไหว้นะครับ พระองค์พระปฐมเจดีย์จากจุดนี้นะครับ รู้สึกว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ แล้วก็ บรรยากาศ คึกคืนคนเยอะ บรรยากาศสวยงามนะครับเช้านี้ที่นครปฐมเลยนะครับแต่ได้ว่าเรามีเวลาน้อยนะครับ ถ้ามีเวลาเยอะเนี่ยคงจะได้เดิน เที่ยวนะครับ แล้วก็ไปกราบไหว้องค์ พระปฐมเจดีย์นะครับ อย่างใกล้ชิดนะครับ จากสถานีรถไฟนะครับ จากสถานีรถไฟนะครับ มาที่องค์พระปฐมเจดีย์ ก็ไม่ไกลนะ มองเห็นแล้วก็คิดว่าประมาณสักครึ่งกิโล นะฮะ แต่ว่าเรามีเวลาจำกัด 40 นาที ไปกลับไปไหว้พระ นะครับคง อาจจะรีบนะครับ เพราะว่า ทางเจ้าหน้าที่ของรถไฟเขาบอกว่า ให้เร่งรีบ เขาไม่ให้เลทนะครับ เพราะว่า สถานีรถไฟของนครปฐมเนี่ยมันจะเป็นสถานีรถไฟแบบรางเดี่ยว มันต้องสลับคู่กับอีกขบวนนะครับ 3 นาที 5 นาทีก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่แค่ตรงนี้เดินแถวตลาดนะครับ โอเคครับ ได้มาแล้วนะครับ อาหารเช้าที่เราสั่งนะครับ จะเป็นข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ เจ้าอะไรของนครปฐม เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ ในระหว่างที่รถไฟวิ่งไปเราก็จะได้ชมบรรยากาศสองข้างทางสวยงามครับ เราจะเห็นท้องทุ่งเขียวขจี ต้นตาลสูงตระหง่าน แน่นอนครับเราถึงเพชรบุรีแล้ว ตอนนี้เรานั่งรถไฟมาได้หลายชั่วโมงแล้วนะครับ ออกจาก สถานีรถไฟหัวลำโพงก็ 6:30 เวลาณปัจจุบันก็ 10 โมง 10:40 นะครับ คิดว่าน่าจะถึงสถานีปลายทางก็คือ สวนสนประดิพัทธ์ ในอีกไม่กี่ น่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ตามกำหนดระยะเวลาก็ 11:15 นาที อาจจะเลทนิดหนึ่งนะครับ บริการบนรถไฟนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำให้ข้อมูลต่างๆเจ้าหน้าที่ดีมากนะครับดีมากขอชมเชย นะเราสามารถที่จะสั่งอาหารนะครับ ตอนเช้านะครับเขาก็ เตรียมไว้ให้นะครับ พร้อมกับจ่ายตังค์ แล้วก็ขากลับนะครับเขาก็จะมาบริการรับ ออเดอร์ให้ว่า เราจะ สั่งอะไรบ้าง รวมทั้งของฝากของที่ระลึกขนมหวานนะครับ น้ำตาลสด หลายๆอย่างนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง ไปเดินหาซื้อเอง เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย เขาก็จะเลือกสรรเจ้าที่อร่อยนะครับที่ดีที่สุดนะครับ อย่างขนมหม้อแกง เขาก็จะสั่งจากเมืองเพชรไปให้เลยนะครับ พอขากลับเราก็จะได้ของที่เราสั่ง แต่ว่าเราต้อง สั่งล่วงหน้ากับเขานะครับ เราก็จ่ายตังค์เลยนะครับ ตอนนี้นะครับด้านนอกนะครับ ก็จะเป็น ท้องทุ่งนะครับ เราเห็นต้นตาลเยอะๆนะครับ แน่นอนว่า อยู่ในระหว่างเมืองเพชรนะครับ เมืองเพชร อันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ที่นั่งรถไฟเที่ยวนะครับ ไปเช้าเย็นกลับกับการรถไฟแห่งประเทศไทย รู้สึกประทับใจ นะ จะต้องไปอีกนะครับ มันมีหลายเส้นทางที่ให้เที่ยว กรุงเทพราชบุรีกรุงเทพกาญจนบุรี ได้หลายเส้นทาง เดี๋ยวเราต้องลองนะครับ เราต้องลอง อันนี้เราเปิดปฐมฤกษ์นะครับ มาเส้นทาง กรุงเทพ สวนสนประดิพัทธ์ กับขบวนรถไฟชั้น3นะครับ แบบเป็นแอร์ธรรมชาติเลย เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับที่มีคุณค่านะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าใครอยาก ได้ประสบการณ์นะครับ กินลมชมวิวนะครับ ไปกับท้องทุ่งธรรมชาติ อย่าลืมนะครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ สถานีรถไฟสวนสนประดิพัทธ์ หลังจากที่เราใช้เวลาเดินทาง ก็หลายชั่วโมงอยู่นะครับ มาถึงแล้วนะครับ เราก็จะ ไปเดินที่ชายหาดนะครับ ไปกินลมชมวิวนะครับ ชมท้องทุ่งท้องทะเลนะครับ แล้วเราจะต้องกลับเข้ามาที่นี่ 6:10 นาทีเพราะว่า6:30ไม่ใช่4:10 นาที เพราะว่ารถไฟจะกลับกรุงเทพก็ประมาณ 4:06นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบมาก่อน เราจะเห็นนะครับว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ ชายหาดกันนะครับ ถึงแล้วครับ สถานีรถไฟสวนสน ประดิพัทธ์นะครับ วันนี้ อากาศร้อนมากเลยนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใส ท้องทะเลน่าจะสวยนะครับ แต่ว่ามันร้อนไปหน่อยนะครับ รถไฟจอด คนเยอะมากเลย นะครับ ดูคนเยอะนักท่องเที่ยววันนี้วันหยุดนะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ เดี๋ยวเราไป ทะเลกันดีกว่านะครับไป พอเราลงจากรถไฟแล้วนะครับ เราจะต้องเดินไปที่ ชายหาด นะ เราก็จะเดินนะครับตาม รางรถไฟไปนะครับ แล้วก็ มันจะมีทางเข้าเล็กๆนะครับทางเข้าเล็กๆ คนเยอะเหมือนกันนะครับ ทางเข้าทางไม่ใช่ทางเข้าทางออกจาก บริเวณของรถไฟนะครับ มันจะมีประตูเล็กๆนะครับ ที่จะเดินออกไปนะครับ เพื่อที่จะ เดินลงไปที่ ชายหาดนะครับ เดินไปที่สวนสน ประดิพัทธ์ หาดทะเลน่าจะสวยงาม เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่คือรถไฟ ที่พาเรามา เที่ยวนะครับสวนสน ประดิพัทธ์นะครับ one day trip ก็คือมาเช้าเย็นกลับนะครับ มาถึงแล้วนะครับทะเลนะครับสวนสนประดิพัทธ์ วันนี้ลมแรงมากนะครับ โชคดีไม่มีฝนตก ตอนแรกก็ที่นั่งรถไฟมานึกว่าฝนจะตกนะครับ ออกจากกรุงเทพอะ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะครับ พอมาถึงหัวหินหรือว่าสวนสนประดิพัทธ์แล้ว ท้องฟ้าแจ่มใสมาก บรรยากาศเป็นใจ แต่ว่า <laughs> ถ้าจะให้ลงเล่นน้ำทะเลคงไม่แล้วครับ <laughs> น่าจะร้อนสุดๆเลยครับตอนนี้ อากาศร้อน แดดจ้าเลยครับ แดดจ้าเลย เรามาถึงทะเลแล้วนะครับ เรามาถึงสวนสนแล้วนะครับ เราเดินออกแดดบ้างนะครับ มาถึงทะเลแล้วเราต้องออกแดดบ้าง โอ้โห บรรยากาศนี่แบบโอ้โห ถ้าใครชอบอาบแดดนะครับ เล่นน้ำทะเลช่วงนี้บรรยากาศสุดๆ แต่ว่า <laughs> ผมคงไม่ไหวแล้วครับ ร้อน อันนี้เราอยู่นะครับ ตรงหน้าหาดเลยนะครับ หน้าหาดเลย จะเห็นนะครับว่าท้องทะเลนะครับ สวยงามอยู่นะ มีคลื่นนะครับ มีลมแรงด้วยตัวเนี้ยนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลย เรามาถึงท้องทะเลสวนสนแล้วครับ <laughs> พอมาถึงสวนสนนะครับ มันก็ไม่มีกิจกรรมอะไรที่จะต้องทำนะครับ นอกจากว่าเราจะเล่นน้ำทะเลนะครับ เดินชมบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ของบริเวณหน้าหาดนะครับ แล้วก็เดินช้อปปิ้งนะครับ ร้านค้า ร้านขายของที่ระลึกต่างๆนะครับ เพื่อรอเวลากลับนะครับ ซึ่งเราจะต้องนั่งรถไฟกลับนะ เดินไปที่รถไฟนะครับ ตอนประมาณ 4 โมง 10 นาที แล้วก็รถไฟก็จะกลับกรุงเทพนะครับ ตอน 4 โมงครึ่งพอดีนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ท้องทะเล สวยงามนะครับ สวยงามไหม วันนี้นะครับ มาถึงทะเลแล้วนะครับ แต่ <laughs> กินอาหารทะเล เป็นผัดกะเพรา ผัดกะเพราทะเล บรรยากาศดีครับ อยู่สวนสนประดิพัทธ์นะครับ หัวหิน มาเที่ยวแบบ one day trip ก็คือมาเช้าเย็นกลับ อร่อยครับ บริเวณหน้าหาดนะครับ สวนสนประดิพัทธ์ก็จะมีน้องหมาอยู่นะครับ <laughs> จ้องหน้าเลยนะครับ จ้องหน้าเลย มีเจ้าถิ่นครับ มีเจ้าถิ่น <laughs> มีเจ้าถิ่น3ตัวนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ บรรยากาศดีสุดๆ ลมพัดเย็นสบายๆ แต่ว่าถ้าออกจากร่มนะครับ ก็ร้อนสุดๆเหมือนกันนะครับ แต่ดีว่ามีลมพัดนะครับ บรรยากาศก็สุดๆเลยนะครับ ถึงแม้อากาศจะร้อนนะครับ ก็ยังมีคนนะครับ เล่นน้ำอยู่ไกลๆนะครับ บรรยากาศ บริเวณหน้าหาดนะครับของสวนสนประดิพัทธ์นะครับ หัวหินนะครับยังมีมนต์เสน่ห์น่าเที่ยวนะครับ แล้วก็บริเวณนะครับ หน้าหาดที่ตรงบริเวณที่เราเดินลงมาจากรถไฟนะครับ ตรงนี้จุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่คนที่มากับรถไฟนะครับ ก็จะมาพักผ่อนนะครับ แล้วก็นอนกินลมชมวิวนะครับ รับธรรมชาติแบบเต็มอิ่ม ก็จะมีเตียงผ้าใบให้เช่านะครับ เขาคิด20 บาทนะครับ ต่อเตียงผ้าใบต่อ1คนนะครับ นั่งได้ตลอดนะครับ พาดูบรรยากาศทั่วๆไปของสวนสนประดิพัทธ์นะครับ เดินออกแดดนะครับ รู้สึกมันร้อน ร้อนจ้าเลย เข้าร่มดีกว่าครับ เข้าร่มดีกว่า มันร้อน อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ โอ้โห เม็ดทรายนะครับที่มีตัวแมลงนะครับเดินนะครับ ผ่านแล้วก็เป็นรูของแมลงนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตัวอะไรไม่รู้ตัวเล็กๆ วิ่งลงรูเร็วมากครับ ปูหัวปูครับปูตัวเล็กๆครับ เยอะเลยอันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศท้องทะเล สวยงามมากครับ สวยงามอลังการ หัวหินนะครับ เป็นถิ่นมีหอยนะครับ เรามาดูหอยแล้วก็มาดูหินนะครับ แล้วก็บรรยากาศสุดยอด
มาเลย
อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ ใต้ต้นสน ก็จะมีเตียงผ้าใบ โอ้ลมพัดเย็นสบายเลย มีเตียงผ้าใบ ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ใครใคร่ นอนใครใคร่เล่นเล่นนะครับ ใครใคร่ว่ายน้ำว่ายนะครับ บรรยากาศ สดๆเลย ลมพัดเย็นสบายเลย สุดยอดครับ สุดยอดบรรยากาศ หาดสวนสนนะครับสวนสนประดิพัทธ์ มนต์เสน่ห์ของหัวหิน อีกที่หนึ่งนะครับที่น่ามาเที่ยว สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็มานั่งพักผ่อนนะครับ กินลมชมวิวกับวิวธรรมชาติของ หาดสวนสนประดิพัทธ์นะครับ จะสรุปนะครับคร่าวๆนะครับทริปที่เรามาวันนี้นะครับ เป็น one day trip นะครับก็คือมาเช้ากลับตอนเย็น นะด้วยขบวนรถไฟนะครับ 911 ออกจากกรุงเทพตรงหัวลำโพง 6:30นะครับ 6:30นะครับ ค่าโดยสารนะครับ ค่าโดยสารเนี่ยจองผ่านทางออนไลน์นะครับ120 บาทไปกลับนะครับต่อหนึ่งคน แล้วก็ขบวนรถไฟก็จะพา มาจอดอยู่ที่นครปฐมนะครับ ซึ่งจากกรุงเทพ มาถึงนครปฐมก็ประมาณ 8 โมงนะครับเอาเป็นว่า8 โมงเลยนะครับ เขาก็จะจอดให้เราอยู่ตรงนครปฐมนะครับ เพื่อที่จะไปไหว้นะครับ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟ จากที่ผมดูคิดว่าน่าประมาณครึ่งกิโลนะครับ เขาให้เวลาเราประมาณ 45 นาที ตรงบริเวณนครปฐม นะ ดูแล้วผมก็ไม่ได้ไป กราบไหว้นะครับ องค์พระปฐมอย่างด้านในเลยนะครับ เพียงแค่ไหว้ด้านนอก เพราะว่า ระยะเวลานะครับ อาจจะไม่พอคือเราต้องเดินไปนะครับ ถ้าเราเข้าไปไหว้ต้องเสียเวลา ก็ต้องเดินกลับอีกนะครับ ก็เลยเดินรอบๆบริเวณใกล้ๆกับสถานีรถไฟ แล้วก็มันก็จะมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะนะครับ ของกินเยอะแยะนะครับ ตรงจากสถานีรถไฟไปตรง องค์พระปฐมเจดีย์ เสร็จแล้วเราก็กลับเข้ามา ในระหว่าง อยู่บนรถไฟเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งอาหารนะครับกับ พนักงานของการรถไฟได้ ซึ่งเมื่อเช้าผมก็สั่งเป็นข้าวหมูกรอบหมูแดงนะครับ สะดวกสบายมาก พอเรากลับขึ้นไปบนรถไฟแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาข้าวที่เราสั่งเนี่ยมาให้เรา ก็อร่อยนะ เขาบอกว่าเขาสั่งไอ้ข้าวหมูกรอบหมูแดงเนี่ยจากเจ้าดังของนครปฐมเลย คิดว่าน่าจะใช่ เพราะว่าทานแล้วอร่อย เสร็จแล้วรถไฟก็พาเรา มุ่งหน้า สู่สวนสนประดิพัทธ์นะครับ ก็จอด ตามสถานีบ้างนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าสถานีอะไรบ้างนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงหัวหินนะครับ แล้วก็เข้าสู่สวนสนประดิพัทธ์ ถึงเวลาประมาณ 11 โมง 11 โมงครึ่งเอาเป็นว่า 11 โมงครึ่งนะครับ แล้วเราก็ลงจากรถ แล้วก็เที่ยวเดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาหน้าหาดนะครับ เข้ามาเที่ยวสวนสนประดิพัทธ์นะครับ เดินเดินก็ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ บรรยากาศสวนสนประดิพัทธ์นี่ครับ โอเคโอเคเลย ลมพัดเย็นสบาย นะครับ วันนี้ฝนไม่ตก แดดจ้าอาจจะร้อนหน่อยนะครับ แต่ว่าลมพัดแล้วก็ไม่ค่อยร้อนมาก คนเยอะครับ วันนี้วันเสาร์ นอกจากคนที่มากับรถไฟแล้วเนี่ยคนที่ขับรถมาเองเนี่ยก็เยอะนะครับ เยอะเลยนะครับ บริเวณลานจอดรถเนี่ยเต็ม แล้วก็ผู้คนบริเวณหน้าหาดก็เยอะ เราก็จะ ให้เวลา กับตัวเองนะครับ บริเวณหน้าหาดเนี่ยนะครับ จากสักประมาณ 11โมงครึ่งเนี่ย จนถึง4โมง10นาที หมายความว่า4โมง10นาทีเนี่ยเราจะต้องเดินกลับไปที่รถนะครับ รถจะออก4โมงครึ่งนะครับ แล้วก็รถก็จะพาเรากลับไปที่ กรุงเทพมหานครที่เรามานะครับผมมาจากจุดตรงหัวลำโพงนะครับ สรุปแล้วค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่เยอะนะไม่เยอะนะครับ มันเป็นทริปหรือว่าการท่องเที่ยว ไปเช้าเย็นกลับเนี่ย ไม่ได้ใช้เงินมากมายนะครับค่ารถก็100กว่าบาท120 บาทนะครับ อาหารนะครับเราสั่งเมื่อเช้าสั่งอาหารบนรถไฟเนี่ยก็ ข้าวหมูกรอบหมูแดงนะ40 บาทนะครับ แล้วก็ขากลับนะครับ เราก็สั่งข้าวมื้อเย็นไปด้วย นะผมสั่งเป็น บะหมี่ปลาเอ้ย ใช่บะหมี่ปลาก๋วยเตี๋ยวปลาเส้นนะครับ เจ้าดังของหัวหินนะครับ ซึ่งถ้าเราขึ้นรถไฟไปแล้วเนี่ยประมาณ5โมงหรือ6โมงเนี่ย พนักงานรถไฟเขาก็จะนำมาเสิร์ฟให้เรานะครับ ที่เราสั่งไป รวมทั้งสั่งของที่ระลึกบ้างนะครับ ขนมหวานแล้วก็น้ำตาลสดนะครับ สั่งกับพนักงานรถไฟไปนะครับเขาก็จะนำมาให้ อันนี้เป็นสรุปคร่าวๆนะครับที่ เรามาเที่ยวแบบ one day trip กับรถไฟไทย บริการทุกระดับประทับใจ สุดยอดมากครับ